ตานุ้ยกลับบ้านเร็วลูกเร็ว เข้าบ้านเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  จ้ะแล้วก็เดินนี่มาสวนจ้ะ เดินมาสวนแล้วก็ ตานุ้ยกลับบ้านเร็วลูกเร็วเข้าบ้านเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  จ้ะแล้วก็เดินนี่มาสวนจ้ะ เดินมาสวนแล้วก็ จ้ะ ว่าจังได้ เจ้าคือกินอยู่นิ่งแท้ จ้ะกินอยู่นิ่งอยู่นิ่งจังเลย อากาศบริสุทธิ์จ้ะอากาศบริสุทธิ์จ้ะต้นขี้เหล็กกะลายจ้ะ ของกินแต่ว่าเห็ดปวกบ่คือว่าท่านได้เห็นปาตานุ้ยกลับบ้านเร็วลูกเร็วเข้าบ้านเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  จ้ะแล้วก็เดินนี่มาสวนจ้ะ เดินมาสวนแล้วก็ จ้ะ ว่าจังได้ เจ้าคือกินอยู่นิ่งแท้ จ้ะกินอยู่นิ่งอยู่นิ่งจังเลยยายออค่ะหลังสวนเหมือนเดิมจ้ะ หลังสวนจ้ะ เพิ่มเติมตานุ่ยกับมานำ ตานุ่ยก็ตามตานุ่ยกลับบ้านเร็วลูกเร็วเข้าบ้านเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  จ้ะแล้วก็เดินนี่มาสวนจ้ะ เดินมาสวนแล้วก็ ยายออค่ะหลังสวนเหมือนเดิมจ้ะ หลังสวนจ้ะ เพิ่มเติมตานุ่ยกับมานำ ตานุ่ยก็ตามจ้ะ ว่าจังได้ เจ้าคือกินอยู่นิ่งแท้ จ้ะกินอยู่นิ่งอยู่นิ่งจังเลยออกมาหาคอนเทนต์หลังบ้านตานุ่ยเพิ่นตามมาจ้ะ เพิ่นก็สิตามมาหน่อยจ้ะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศหลังบ้านยายออจ้ะ ตรงนี้กันแล้วตานุ่ยไป ไปค่ะตานุ้ยกลับบ้านเรา กลับบ้านเราค่ะตานุ้ย สัตว์โลกผู้น่ารัก กำลังแทะ ยายออค่ะหลังสวนเหมือนเดิมจ้ะ หลังสวนจ้ะ เพิ่มเติมตานุ้ยกับมานำ ตานุ้ยก็ตาม ตานุ้ย ตานุ้ยก็ตามมานำจ้ะไปตานุ้ยเข้าบ้านปะเฮากลับบ้านปะ ปะเดินกลับบ้านแล้วแก้วมังกร ปลูกไว้ ให้กระรอก ปลูกไว้ให้ออกมาหาคอนเทนต์หลังบ้านตานุ้ยเพิ่นตามมาจ้ะ เพิ่นก็สิตามมาหน่อยจ้ะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศหลังบ้านยายออจ้ะ ตรงนี้ก็ให้นอนจอ เอาซ้ำใดจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้แก้วมังปีนี่นะจ้ะ แบ่งปัน แบ่งปันคักแบ่งปันแน่จะมีต้นขี้เหล็กเป็นลมเนาะจ้ะ ตรงนี้ตอนนั้นเขามากะโลกๆเนาะตอนนี้ตานมแล้วก็ทางเรียบร้อยแล้วจ้ะตะกี้จะมีเห็ดปวกขึ้นแถวนี้ เอาซ้ำได้ เจ้าคือพวกกระดูกกระดิกแท้ เนาะจ้ะยังสิเลยจ้ะขี้เอเตอร์ เร็ว นี่สิคอยตานม จ้ะ บรรยากาศค่ะ ชวนตาหนุ่ยกลับบ้าน เอาซ้ำได้ เจ้าคือพวกกระดูกกระดิกแท้ เนาะจ้ะ ยังสิเลยจ้ะขี้เอเตอร์แล้วตาหนุ่ยไป ไปค่ะตาหนุ่ยกลับบ้านเรา กลับบ้านเราค่ะตาหนุ่ย ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามเนาะจ้ะ จ้ะ แบ่งปัน แบ่งปันคักแบ่งปันแน่ออกมาหาคอนเทนต์หลังบ้านตาหนุ่ยเพิ่นตามมาจ้ะ เพิ่นก็สิตามมาเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศหลังบ้านยายอ๋อจ้ะ ตรงนี้ก็ที่รับชมคลิปยายอ๋อมักมวนจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับยายอ๋อมักมวนใหม่ด้วยจ้ะบายบาย ที่รับชมคลิปยายอ๋อมักมวนจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับยายอ๋อมักมวนใหม่ด้วยจ้ะบายบายนี่เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าจ้ะ ว่าจังได้ เจ้าคือกินอยู่นิ่งแท้ จ้ากินอยู่นิ่งอยู่นิ่งจังเลย ตานุ้ย ตานุ้ยก็ตามมานำจ้ะไปตานุ้ยเข้าบ้านปะเฮากลับบ้านปะ ปะเดินกลับบ้านแล้วออกมาหาคอนเทนต์หลังบ้านตานุ้ยเพิ่นตามมาจ้ะ เพิ่นก็สิตามมาหน่อยจ้ะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศหลังบ้านยายอ๋อจ้ะ ตรงนี้ก็ออกมาหาคอนเทนต์หลังบ้านตานุ้ยเพิ่นตามมาจ้ะ เพิ่นก็สิตามมาหน่อยจ้ะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศหลังบ้านยายอ๋อจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามเนาะจ้ะ จะมีต้นขี้เหล็กเป็นลมเนาะจ้ะ ตรงนี้ตอนนั้นเขามากะโลกๆเนาะตอนนี้ตานมแล้วก็ทางเรียบร้อยแล้วจ้ะตะกี้จะมีเห็ดปวกขึ้นแถวนี้ที่รับชมคลิปยายอ๋อมักมวนจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับยายอ๋อมักมวนใหม่ด้วยจ้าบายบาย จะมีต้นขี้เหล็กเป็นลมเนาะจ้ะ ตรงนี้ตอนนั้นเขามากะโลกๆเนาะตอนนี้ตานมแล้วก็ทางเรียบร้อยแล้วจ้ะตะกี้จะมีเห็ดปวกขึ้นแถวนี้ที่รับชมคลิปยายอ๋อมักมวนจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับยายอ๋อมักมวนใหม่ด้วยจ้าบายบายคาดการณ์ว่าจะบ่ค่อยได้รับประทานมาจ้า น่าจะเป็นแบบว่า ให้หนอน ให้กระรอก ให้นก ออกมาหาคอนเทนต์หลังบ้านตานุ้ยเพิ่นตามมาจ้ะ เพิ่นก็สิตามมาหน่อยจ้ะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศหลังบ้านยายออจ้ะ ตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าจะบ่ค่อยได้รับประทานมาจ้ะ น่าจะเป็นแบบว่า ให้หนอน ให้กระรอก ให้นก แก้วมังกร ปลูกไว้ ให้กระรอก ปลูกไว้ เอาซ้ำได้ เจ้าคือบ่กระดุกกระดิกแท้ เนาะจ้ะ จังซี่เลยจ้ะ ครีเอเตอร์ เร็ว นี่สิคอยตานม จ้ะ บรรยากาศค่ะ ชวนตานุ้ยกลับบ้าน จะมีต้นขี้เหล็กเป็นร่มเนาะจ้ะ ตรงนี้ตอนนั้นเข้ามากะรกๆ เนาะ ตอนนี้ตานมลาวก็ถางเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตะกี้จะมีเห็ด เห็ดปวกขึ้นแถวนี้ สัตว์โลกผู้น่ารักกำลังแทะ จะมีต้นขี้เหล็กเป็นร่มเนาะจ้ะ ตรงนี้ตอนนั้นเข้ามากะรกๆ เนาะ ตอนนี้ตานมลาวก็ถางเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตะกี้จะมีเห็ด เห็ดปวกขึ้นแถวนี้ คาดการณ์ว่าจะบ่ค่อยได้รับประทานมาจ้ะ น่าจะเป็นแบบว่า ให้หนอน ให้กระรอก ให้นกจ้ะ แบ่งปัน แบ่งปันคัก แบ่งปันแน่ เอาซ้ำได้ เจ้าคือบ่กระดุกกระดิกแท้ เนาะจ้ะ จังซี่เลยจ้ะ ครีเอเตอร์ แล้วตานุ้ยไป ไปค่ะ ตานุ้ยกลับบ้านเรา กลับบ้านเราค่ะ ตานุ้ย ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามเนาะจ้ะ ต้นกระถินกะหลายจ้ะ กระถินใหญ่เนาะจ้ะ จ้ะ อันนี้ต้นขี้เหล็กเนาะจ้ะ บรรยากาศ แก้วมังกร ปลูกไว้ ให้กระรอก ปลูกไว้ ตานุ้ยกลับบ้านเร็วลูกเร็ว เข้าบ้านเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็ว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  จ้ะ แล้วก็เดินนี่มาสวนจ้ะ เดินมาสวนแล้วก็ ต้นกระถินกะหลายจ้ะ กระถินใหญ่เนาะจ้ะ จ้ะ อันนี้ต้นขี้เหล็กเนาะจ้ะ บรรยากาศ เอาซ้ำได้ เจ้าคือบ่กระดุกกระดิกแท้ เนาะจ้ะ จังซี่เลยจ้ะ ครีเอเตอร์ ตานุ้ย ตานุ้ยก็ตามมานำจ้ะ ไปตานุ้ยเข้าบ้านปะ เฮากลับบ้านปะ ปะ เดินกลับบ้านเร็ว มาหน่อยจ้ะ จ้ะ ส่วนกาแฟกับเฉาก๊วยก็นอนพักผ่อนหน่อยจ้ะ เร็ว นี่สิคอยตานมจ้ะ บรรยากาศค่ะ ชวนตานุ้ยกลับบ้าน จะเป็นฝั่งตรงข้ามเนาะจ้ะ จ้ะ ว่าจังใด เจ้าคือกินอยู่นิ่งแท้ จ้ะ กินอยู่นิ่งอยู่นิ่งจังเลย ให้หนอนเจาะ เอาส่ำใดจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้แก้วมังปีนี้นะ อากาศบริสุทธิ์จ้ะ อากาศบริสุทธิ์จ้ะ ต้นขี้เหล็กกะหลายจ้ะ ของกิน แต่ว่าเห็ดปวกบ่คือบ่ทันได้เห็นปะ คาดการณ์ว่าจะบ่ค่อยได้รับประทานเนาะจ้ะ น่าจะเป็นแบบว่า ให้หนอน ให้กระรอก ให้นก แก้วมังกร ปลูกไว้ให้กระรอก